ถ้ามูราดใช้ Ultimate Skill สับใส่เรา เราสามารถใช้ ซี ซี stun ตั้งต้นและ combo burst damage แก้ทางแบบนี้ได้ครับ ถ้าหมิงเชื่อมเลี้ยง carry ตลอด เราสามารถ combo ผลักให้สายจุงขาดแบบนี้ได้ครับ หรือแม้แต่สามารถผลักศัตรูให้ออกจากวงวับของลูอี้ผลักได้ครับ สามารถแก้ทางลีน่า mage ระดับ S ด้วย ซี ซี burst damage ระยะประชิดแบบนี้ แก้ทางได้ครับ นอกจากนี้เขายังมี สาม combo ที่ถูกแนะนำโดยผู้เล่นระดับเมสส้มยังมีเทคนิคการเดินเกมไงให้ปลอดภัยที่สุด ซึ่งรวมถึงยังมีความสามารถลดเกราะเวทให้เพื่อนเราตีแรงขึ้นมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกด้วยนะครับ
เฮ้ย น่าเล่นอ่ะ
วันนี้ผมขอนำเสนอนักมวย DGERRAZ ฮีโร่ประเภท mage assassin
ฮัลโหลเพื่อน
สุดยอดฮีโร่ที่ทุก skill ของเขาต่างมีเทคนิคพิเศษซ่อนไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะของ skill หนึ่งที่ไกลกว่ากำหนด ส่งผลให้ไม่ว่าจะเป็นระยะนี้ ระยะนี้ หรือว่าระยะนี้ก็สามารถยกเสยขึ้นได้หมดครับ
เฮ้ย ทำไมไกลจังอะ
นอกจากนี้ Ultimate Skill ชกผลักต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นระยะหน้าศัตรู หรือว่าระยะนี้ก็สามารถผลักศัตรูได้เหมือนกันนะครับส่งผลให้การ combo ผลักเขาป้อมเพื่อนๆสามารถกด skill หนึ่งชกเสยขึ้นพร้อมกับกด flicker กดเดินไปข้างหน้าเล็กน้อย กด Ultimate Skill ชกผลักต่อเนื่อง กดโจมตีปกติชกผลักและกด skill สองปล่อยหมัดเพลิงแบบนี้ครับหรือว่าถ้าหากดักอยู่พุ่มข้างๆก็สามารถทำ combo ผลักเข้าป้อมแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ
ซุยซี่ขิงว่ะ
ขอไปต่อที่ความสามารถลดเกราะเวทเพิ่ม damage ให้กับทีมครับ โดยเมื่อ Raz ใช้ skill สองโดนศัตรูศัตรูจะโดนลดเกราะเวทสูงสุด สองร้อย หน่วยส่งผลให้เพื่อนๆในทีมสร้าง damage เวทแรงขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคนเลยนะครับ
อันนี้ดี
ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆต้องการสังหารศัตรูในป้อม ผมแนะนำให้ใช้ skill สองให้โดนศัตรูก่อน จากนั้นกด skill หนึ่งพร้อมกับกด flicker กด ultimate skill ชกผลักต่อเนื่อง และกดโจมตีปกติชกผลักแบบนี้ครับ
อย่าซีเล็งอย่าซูลิงอ่ะ
ฮะ เมื่อกี้พูดอะไรนะ
นอกจากนี้ในระหว่างที่ creep จะชนเลนกลาง เพื่อนๆสามารถปล่อยหมัดเพื่อให้ศัตรูสังเกตเห็นแบบนี้ก่อนได้ครับ จากนั้นให้เราอ้อมไปดักพุ่มอีกด้านหนึ่งครับส่งผลให้มีโอกาสที่ศัตรูจะเดินมาเคลียร์ creep ชิดอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเราสามารถดักพุ่มจัดการแบบนี้ได้ก็จะถือเป็นเทคนิคที่ไม่เลวเลยนะครับ
ร้ายกาจ
ขอบอกเทคนิค combo จัดการกับมูลาดครับ โดยเมื่อมูลาดใช้ Ultimate Skill สับเข้ามา ให้เพื่อนสังเกตแถบชื่อของมูลาดซึ่งจะเป็นจุดที่มูลาดจะกลับมาหลังจากใช้ Ultimate Skill เสร็จครับ โดยให้เพื่อนกะจังหวะตอน Ultimate Skill ใกล้เสร็จให้ใช้ skill หนึ่งยก stun แล้วก็ combo ต่อให้ตายแบบนี้ได้เลยครับ
สุดยอด
ซึ่งสำหรับเซต item rune และพลังแฝงของ Raz ผมขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ โดยเพื่อนสามารถมาในปรับใช้ตามแต่สถานการณ์อีกทีได้เลยครับ
รับทราบงับ
สุดท้ายถ้าหากใครต้องการได้ skin เท่ๆแบบนี้ เพียงเพื่อนล็อกอิน ห้า วันก็รับ skin นักมวย DGERRAZ ไปได้ฟรีๆแล้วนะครับ แล้วมาเล่นนักมวย Raz กันเยอะๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ